คันจมูก
<laughs>
สวัสดีค่ะพบกับน้อง Aungpao อีกแล้วนะคะค่ะวันนี้น้องแสนดีไม่อยู่ค่ะวันนี้น้อง Aungpao จะมาคนเดียวนะคะวันนี้เราจะมาแกะอะฮูเลเล่
อ่า
หน้าตาเป็นแบบนี้
โอเคมา
เรามาแกะกันเลย
แกะกันเลย
นี่มันโอ้สตรอเบอรี่
อันนี้เขาส่งมาจากไหนครับ
ส่งมาจาก กรุงเทพมหานคร
Lazada เหรอ
หนูก็ไม่รู้เพราะป๊าป๊าเป็นคนสั่ง
อืมแกะก่อน
หนูว่า Lazada เพราะป๊าป๊า เล่น Shopee ไม่เป็น ใช่เหรอ
หนึ่งสองสามกดปุ่มสีแดงอ่ะ
กดแล้วกดแล้ว นี่นะคะเราก็ถ่ายแล้วนะคะ นี่
อันนี้คือป๊าป๊าของ Aungpao น้อง Aungpao ค่ะคุณพ่อ
ไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยเห็นหน้า
ของน้อง Aungpao เองเราจะมา
Daddy
แกะนะฮะว่า
อาฮูเลเล่
ของเนี่ย
จะ
ของมันตรงปกหรือเปล่าดูนะ เพราะว่าสั่งจาก
<laughs> นั่นก็คุณแม่
ป้องกันการโดนหลอกลวง
หลอกลวง <gasps> ว้าวมีถุงให้ด้วย ของน้อง Aungpao เองค่ะ
ว้าว
ว้าวของ อ่ะสลับกัน
มั
สลับ
นคืออะคูเลเล่ราคา เอาทำไมนี่ อ่ะ
ตอนนี้น้อง Aungpao ก็แขนหักอยู่นะคะเป็นแขนหัก
นะ
ตกบันไดอยู่
นี่คือ
เอาโหเล่น
อะคูเลเล่ราคาเท่าไหร่รู้ไหม
น่าจะรู้นะ
รวมหมดแล้วเนี่ยมีอุปกรณ์ให้ด้วยโหเป็นไง590 บาท รวมส่งแล้ว598 บาท
แถมสายยังดีอีกอะ
ฮะ
สายดีมากอะ
ดูดิ
สายมันดีของจริง
นี่ยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ย
แถมมีถุงให้ด้วย
อุ้ยแต่ก็งานดีอยู่นะ แต่รู้สึกว่ามันเปียกๆนะโอเค
แล้วพวกนี้มันคืออะไรอ่ะ นี่มันคืออะไร
นี่ก็มีอะไรอ่ะเนี่ย อ๋อเฮ้ยมี finger อะไรเนี่ย pick แบบ ก็มี เขาเรียกอะไรวะจำไม่ได้นะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นที่ดีดนี่ ที่ดีดของเด็กติ้งตองตอนนี้เราก็แกะเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ แบบ จะพูดยังไงดีป๊าป๊ากะโหลกกะลาหรือว่าอะไร กะโหลกกะลาหรือว่าอะไร
ก็ลงตรง
นี่มีที่เด็ดมีที่ดีดให้ด้วย นี่คือแม่จ๋า นี่คือป๊าป๊า
ลองตั้งสายดูก่อน
ตั้งสายอ่ะ
เขาตั้งกันยังไง
เอาปะเอาไป เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะ โอ้กล่องเขาก็ดีนะ แต่ที่ดีดหนูอยู่ไหน เอ๊ะ มองไม่เห็น
มันเหมือนของเด็กเล่นว่ะ
เดี๋ยวได้ หยิบกัน อันนี้โดนหมาข่วนนะคะ อันนี้คือกระเป๋าใส่อาฮูเลเล่
พอละ